ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้จะพาทุกคนมาลองขับคันนี้กัน MG5 Pro นะครับ หรือ MG5 Minor Change ไม่ได้มี หนึ่งจุดห้า Turbo แต่อย่างใด หนึ่งจุดห้า เดิมแต่ปรับลุคให้มันดูสปอร์ตดูแรงขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินเหมือนเดิมนะครับ มาดูรอบคันก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปลองขับคันนี้ดูครับ ใครที่อยากรู้ว่าอัตราสิ้นเปลืองในการใช้งานสภาพการจราจรจริงของสุขุมวิทเป็นยังไง เดี๋ยวเรามีอีกคลิปหนึ่งครับ ส่วนคลิปนี้ครับเดี๋ยว Ken จะพาไปลองขับความเร็ว เก้าสิบ ร้อย ที่ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ดูกันด้วยว่าอัตราสิ้นเปลืองนะครับเป็นอย่างไรบ้าง ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราไปลุยกันครับ MG5 Minor Change นะครับ หรือว่า MG5 Pro คันนี้ก็ต้องบอกว่าลุคของเขามันดูดุดันมันดูซิ่งขึ้นแหละ แต่ว่าเครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ เหมือนเดิมนะ ในเรื่องของฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีการเพิ่มเส้นตรงกลางมา ให้มันดูพุ่งดูสปอร์ตขึ้นโลโก้ MG เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้นะครับ กระจังหน้าโคตรซิ่งเลยอ่ะเป็นโครเมียมรมดำนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ชายกันชนบริเวณนี้ก็โครเมียมรมดำเหมือนกัน ไฟหน้าของเขาครับจะย้ายมาอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นไฟหน้านะครับ ส่วนข้างบนนี้เป็น Daytime Running Light กับไฟเลี้ยว ไม่ได้มีช่องดักอากาศด้านข้างแต่อย่างใดนะ เรียกว่ามีได้ไหมมีแล้วกันมีเล็กๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีแบบเป็นช่องเปิดใหญ่โตอะไรนะครับด้วยความที่เครื่องยนต์เขาก็เท่าเดิมด้วยแหละเนาะเรื่องของสมรรถนะการขับขี่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแตกต่างไปจากเดิมมากนักนะครับ ใครที่เคยดูรีวิวคันนี้มาก็จะรู้แล้วว่าเครื่องยนต์เขาไม่ได้ซิ่งไม่ได้ซ่าไม่ได้แรงอะไร แต่ว่าใช้งานได้แบบเรื่อยๆสบายๆล้อแม็กสีดำนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วคาลิปเปอร์เบรกสีแดง ลุคมันดูแบบเหมือนรถ performance เลยนะ แต่จริงๆแล้วเปล่าเลยนะครับ มีกล้องรอบคันเนาะตัวกระจกข้างสีดำนะครับ กรอบหน้าต่างทั้งหมดเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ถอยออกมาดูจะเห็นว่าท้ายเขามีความแบบคูเป้เนาะลาดลาดอยู่พอสมควรนะครับ ล้อหลังก็ sizing เดียวกันนะ ไฟท้ายมีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบนี้ แอล อี ดี ทั้งหมดเต็มระบบนะครับ ducktail สีดำโลโก้ MG เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ โลโก้ MG ไฟว์ Pro เป็นสีดำเช่นเดียวกัน ชิ้นกันชนนะครับ จะมาพร้อมกับชุดแต่งกันชนที่เป็นท่อออกซ้ายขวา diffuser สปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นสีดำเงา ตัดกับสีโครเมียมนะฮะแบบนี้รมดำคือลุคภาพรวมมันดูสปอร์ตขึ้นมากเลยนะครับ แต่การขับขี่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เรามาดูกัน เพราะว่าเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย นอกจากออปชั่นรอบคันที่เราเห็นนะครับ ข้างนอกอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ข้างในเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ อาจจะมีสีสันสักนิดหน่อยนะครับ พลาสติกขึ้นรูป บริเวณนี้กัดลายเหมือนคาร์บอนนะครับ หุ้มหนังบริเวณนี้นะ เดินตะเข็บนะครับ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยลักษณะในโทนสีเดียวกัน มีหมอนรองคอตรงกลางให้นะครับ แต่ไม่มีที่เท้าแขนนะครับ ความดีงามอย่างหนึ่งคือมีแอร์หลัง ยู เอส บี ตอนหลังมาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ช่องใส่เอกสารทั้งซ้ายและขวาเลย ดูกันที่ด้านหน้านะครับ จะมีหน้าจอกลาง สิบ นิ้ว หน้าจอเรือนไมล์ เจ็ด นิ้วเป็น ที เอฟ ที รองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless ด้วย แต่ว่าไม่มี Wireless Charge เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ กระจกของรถรุ่นนี้นะครับจะเปิดอัตโนมัติแค่บานฝั่งผู้ขับขี่นะครับแล้วก็คุณจะได้เบาะนั่งปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เช่นเดียวกันเบาะก็จะทรงซิงซิงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเนาะแต่ว่าพวงมาลัยของเขานะครับไม่สามารถจะดึงออกมาได้ทำให้คนขายาวเนี่ยต้องไปลองนั่งดูนะส่วนตัวผมเนี่ยนั่งแล้วจะเหมือนนั่งขายังหน่อยๆไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ถ้ามันปรับพวงมาลัยยืดออกมาได้ด้วยเนี่ยน่าจะมีพื้นที่วางเท้าที่ดีมากๆเลยครับเพราะจะเห็นว่า ช่องบริเวณนี้ยาวมากไม่เชื่อลองมาดูทางฝั่งนี้ครับผู้โดยสาร ดูดิ ที่วางเท้ามันแบบลึกมากเลยนะครับนั่งยืดขาสบายเลยแต่ว่าผู้ขับขี่เนี่ย พวงมาลัยดันยืดออกมาไม่ได้นะฮะการตกแต่งนะครับจะเน้นที่สีสันความสปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมซะหน่อยเห็นไหมหนังสีแดงนะครับบริเวณนี้เป็นเหมือน honeycomb สีดำเงาตัดกับสีแบบไทเทเนียมแบบนี้นะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะแต่เหมือนแบบไทเทเนียมเหมือนอลูมิเนียม brush อะไรแบบนี้นะครับก็จะให้ความสปอร์ตดูหรูหราแต่ว่าผมมีปัญหาในการใช้งานอย่างหนึ่งคือฝั่งนี้ที่มีนะครับนอกจากปุ่ม Start แล้วเนี่ย เวลาโดนแสงมันสะท้อนเข้ากระจกข้างนะครับกระจกข้างเขามี blind spot เนาะคันนี้ blind spot rear cross traffic alert แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับมีประมาณนี้ไม่ได้มี Adaptive Cruise Control อะไรแต่ว่าจะมี Cruise Control มาให้นะครับซ่อนอยู่ที่ก้านบริเวณนี้หน้าจอเจ็ดนิ้วของเขานะครับอันนี้บอก สมรรถนะการขับขี่เหมือนรถซิ่งเลยนะครับการใช้คันเร่งการใช้เบรกแรงบิดแรงม้าที่ปล่อยออกมานะครับ สถิตินะครับการออกตัวต่างๆอัตราสิ้นเปลืองนะ ประมาณนี้คือหน้าจอของเขาเจ๋งสุดแล้วแหละในคลาสประมาณนี้ไม่มีใครที่ให้หน้าจอที่ interface ล้ำแบบนี้แน่ๆนะครับ ส่วนหน้าจอกลางของเขานะครับเราปรับอากาศหลายๆอย่างใส่ไว้ในนี้มีแค่ปรับ volume กด home นะครับแล้วก็ เข้าสู่ shortcut ปรับอากาศที่อยู่บริเวณนี้นะครับ วันนี้อากาศร้อนใช้ได้นะครับแต่ว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้ไม่ติดฟิล์มแต่ว่า ระบบปรับอากาศของเขาเอาอยู่ช่องแอร์ดีไซน์แบบ honeycomb เย็นเจี๊ยบนะครับ ยู เอส บี สองตำแหน่งด้านหน้ามาพร้อม สิบสอง โวลต์นะครับหัวเกียร์ไม่มีการปั๊มโลโก้ เอ็ม จี บริเวณนี้เนาะตัวเกียร์ของเขานะครับเป็น ซี วี ที ที่ทดไว้แปด speed นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่วางแก้ววางแล้วเบียดเบียดกันหน่อย อาจจะใช้ไม่ค่อยสะดวกนะครับที่เท้าแขนบริเวณนี้ เป็นช่องเก็บของนะครับไม่ได้มี option หวือหวาอะไรอ่ะเนี่ยลองดูท่านั่งผมดิ นะมันจะยกยกลอยๆขายังๆหน่อยนะครับ ช่วงล่างของเขานะครับด้านหน้าก็ MacPherson Strut นะครับด้านหลัง torsion beam เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์ ซี วี ที แปด speed นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยทีเดียวไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์เท่ๆแบบนี้นะครับชุดแต่งของดำที่เพิ่มเข้ามารอบคันก็ทำให้รถมันดูซิ่งมันดูสปอร์ตมากขึ้นเพียงแต่ว่า ถ้าเอาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบมาใส่จริงๆอ่ะราคามันจะไม่ได้อยู่แค่ หกแสน ต้นๆ หกแสน ปลายๆแบบนี้แน่ๆนะครับแล้วก็ในกลุ่มตลาดเนี่ยเขาก็มีเจ้าตลาดอย่างทั้ง Yaris อย่างทั้ง City Turbo อยู่ด้วยนะครับแม้ว่า MG ไฟว์ เนี่ยหรือว่า MG ห้า จะขายเป็นอันดับสามในกลุ่มนี้ก็ตามครับแต่ยอดต่อเดือนก็ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย คันเท่านั้นเนาะอาจจะสู้เจ้าตลาดอย่าง Toyota และ Honda ไม่ได้แต่เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่า sizing ที่ใหญ่นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า กับ sizing ใหญ่ขนาดนี้อาจจะไม่ได้ประหยัดมากนักนะครับแต่เดี๋ยวเราพาไปดูท้ายคลิปนะว่าถ้าขับที่ความเร็ว เก้าสิบ ร้อย ไปสัก ห้าสิบ กิโลเมตรอัตราสิ้นเปลืองบนหน้าจอจะสักเท่าไหร่กันตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปดูอัตราเร่งของรถคันนี้ครับศูนย์ถึงร้อย แปดสิบ ร้อยยี่สิบ quarter mile แล้วเดี๋ยวพาไปลองขับกันบอกเลยว่าไม่ได้ขับนานแต่ว่าช่วงล่างพวงมาลัยยังขับง่ายประทับใจเหมือนเดิมพร้อมแล้วไปลุยกันครับ MG5 Pro ครับ สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred. Quarter mile.
และตอนนี้ครับเคนพาทุกคนมาอยู่ด้านในของ New MG ไฟว์ หรือว่า MG ห้า Pro แล้วนะครับ หลายคนน่าจะรู้กันดีตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะว่าเครื่องยนต์ของเขาไม่ใช่เครื่องยนต์ที่มีเรี่ยวมีแรงมีความพุ่งทะยานกระฉับกระเฉงอะไร ส่วนหนึ่งคือถ้าคุณไปดูมิติตัวถังนะครับ เทียบกับรถใน segment นี้แล้วอ่ะเขามีมิติตัวถังที่เรียกว่าใหญ่มากระดับ top top ของกลุ่ม segment B segment Eco Car เลยนะครับ ถ้าเทียบให้เห็นภาพชัดๆคือมิติตัวถังของ MG ห้า Pro เนี่ยครับฐานล้อของเขานะครับสั้นกว่า Civic อยู่ประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง นั่นคือสาเหตุที่ทำไมรถคันนี้นะครับถึงมีอัตราเร่งไม่ทันใจเพราะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ของเขาอะต้องแบกตัวถังที่เล็กกว่า Civic นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ข้อดีของเขาคืออะไรครับ คุณได้รถที่ตัวถังใหญ่เท่า Civic เลยนะ แต่จ่ายราคาแค่ หกแสน บาทไม่ถึง เจ็ดแสน เท่านั้นเองในตัวท็อปแล้วก็นี่ครับ มีซันรูฟด้วยนะคันนี้อ่าหรูหราเลยนะครับในราคา หกแสน บาทเท่านั้นถามเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยใครที่อยากรู้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เคนจะพาไปลองดูนะว่าถ้าขับไม่เกิน เก้าสิบ ร้อย ตามสภาพการจราจรสัก ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะเท่าไหร่นะครับตอนนี้หลังจากที่พาชมรอบคันรายละเอียดไปแล้วเรามาลองขับกันดูนะครับไม่ได้ให้คาดหวังกับเรื่องพละกำลังของเขานะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมน่าจะคาดหวังได้เลยคือเรื่องของช่วงล่างพวงมาลัยนะครับแล้วก็ความเป็นรถที่ถ้าใช้งานเรื่อยๆเขาก็สบายดีเหยียบตรงนี้เต็มคันเร่งไปเลยครับรอบดีดจาก หนึ่งพันห้าร้อย ไป สี่พัน ห้าพัน รอบเสียงเครื่องยนต์ที่เข้ามาเป็นไงครับดูเดือดนะดูเดือดทีครับเหยียบไปครับที่ความเร็ว สองพันห้าร้อย รอบนะครับขึ้นมาเป็น ห้าพันสามร้อย รอบ ซี วี ที เขาทดไว้แปด speed เสียงเครื่องเป็นไงดังใช้ได้นะแต่การไต่ความเร็วนะครับไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ไหลได้เรื่อยๆเหมือนกันแม้ตัวถังจะเท่า Civic นะ อาจจะใช้ระยะสักนิดนึงนะครับด้วยตัวถังที่ใหญ่กับเครื่องยนต์แค่ หนึ่งจุดห้า ของเขาเนี่ยแต่ว่าทำความเร็วเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แบบนี้ ก็ไปได้นะครับไม่มีปัญหาเนี่ยพอความเร็วลอยตัวไปแล้วเนี่ยก็ไหลต่อเนื่องได้สบายๆนะครับเพราะช่วงล่างพวงมาลัยของเขาเนี่ยถือว่าดีเลยลองดูเรื่องการเก็บเสียงดูครับความเร็วเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นยังไง มีลมเข้ามาอยู่บ้างนะครับถนนเนี่ยเส้นนี้ถือว่าถนนดีนะครับถ้าเจอถนนบางเส้นที่หยาบๆกว่านี้เนี่ยเสียงถนนเข้ามาดังใช้ได้เลยอย่างเส้นบางนาตราดอย่างเงี้ยครับเสียงถนนจะเข้ามาอยู่พอสมควรเลย นะฮะเนี่ยพอปรับลงมาเป็นการขับเรื่อยๆสบายๆ เสียงเครื่องยนต์หายไปเลยนะครับ สองพัน รอบนิ่งๆเนียนๆขับในเมืองเนี่ย แทบไม่มีเสียงเครื่องยนต์มารบกวนเลยครับเวลาที่เราขับเรื่อยๆตามสภาพการใช้งานจริงนะครับ แต่เสียงถนนเข้ามา เยอะกว่าที่ผมคิดนะ แต่ถ้ามองในกลุ่ม B segment ในกลุ่ม Eco Car เสียงที่เข้ามาของ MG ห้า ถือว่าดีกว่าหลายๆรุ่นนะครับเหยียบเต็มคันเร่งตรงนี้อีกทีครับซ้าย ให้ฟังเสียงกันนะครับเห็นไหม มันไม่ได้รถที่ปราดเปรียวเร่งแซงได้กระฉับกระเฉงนะครับเหยียบทีรอบเขาตีไป ห้าพัน รอบเนี่ยแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆด้วยไม่ได้มาแบบเร็วนะครับแซงลุ้นๆนิดนึงขวาครับ แต่ดูพวงมาลัยกับช่วงล่างเขาดิความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบเมื่อสักครู่ที่กดเร่งแซงมา นี่คือความดีงามของ MG นะครับในหลายๆรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกที่เขาขายไทยจนถึงตอนนี้ก็ตามช่วงล่างพวงมาลัยคือไว้ใจได้นะครับแล้วตอนนี้นอกจากจะให้ความมั่นใจในการขับขี่แล้วเนี่ย MG ห้า Pro เนี่ยผมว่า มันมีความนั่งสบายอยู่ในความ มั่นใจของช่วงล่างเขาซ้ายตรงนี้ครับฟึบ ดูดิ ขวาอีกทีครับฟึบ ช่วงล่างดีมากนะฮะช่วงล่างเก็บตัวดีมากนะครับให้ความมั่นใจในการขับขี่ดีมาก ติดแค่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแหละที่ ถ้ามันเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบอ่ะผมว่าคนจะตกใจในอัตราสิ้นเปลืองของเขามากกว่านี้แล้วก็ราคาน่าจะสูงกว่านี้เยอะมากๆนะครับทาง MG ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำตลาด MG ห้า Pro ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแต่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ เหมือนเดิมที่หลายคนคุ้นกันอยู่แล้วเนาะเรื่อง อัตราสิ้นเปลืองของเขาเรื่องอัตราเร่งของเขานะครับก็เน้นในการใช้งานที่สบายแต่ว่าได้ทรงรถที่ดูสปอร์ตดูซิ่งๆเนี่ยเต็มคันเร่งเข้าโค้งขวาตรงนี้ไปครับดูดิ ถ้าเอาใช้งานตามสภาพทั่วๆไปนะครับ ก็โอเคแหละเพียงแต่ว่า ไม่ได้เหยียบแล้วพุ่งอะไรมากมายขนาดนั้น สะพานตรงนี้ครับซ้าย ดูดิดูความเกาะคือช่วงล่างพวงมาลัยเขาอะหายห่วงเลยครับในความมั่นใจในความนั่งสบายนะเสียดายความกระฉับกระเฉงของช่วงล่างพวงมาลัยเขา เนาะแต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับด้วย กลุ่มลูกค้าที่อยากได้รถกลุ่มนี้ที่เป็น High Performance อาจจะมีไม่เยอะ นะครับก็ อาจจะไม่คุ้มที่จะนำเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย แต่ในการใช้งานทั่วไปทุกคนลองดูครับนี่ ขับชิวๆเลยเสียงถนนอาจจะมีเข้ามารบกวนบ้างนะครับ ถ้าไม่ได้เหยียบคันเร่งจมแบบเมื่อสักครู่ที่เราทำกันอะ เสียงเครื่องจะไม่เข้ามารบกวนคุณผู้ชมเลยดูสิ ฟังดูนะครับมีแต่เสียงถนนนะการเก็บเสียงลมด้านบนเนี่ยถ้าไม่ได้เร็วแบบหนึ่งร้อยสามแบบเมื่อสักครู่เนี้ย ก็ไม่ได้มีเสียงลมเข้ามารบกวนมากมายอะไรนะผมว่าการใช้งานทั่วไปเป็นรถที่ใช้งานทั่วไปได้ดีถ้าคุณอยากได้รถที่คันใหญ่ นะครับภายในห้องโดยสารกว้างออปชันที่ให้มาเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่ได้เจ๋งที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับเพราะเขาไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนเนาะตอนนี้ Toyota Safety Sense นะครับ Honda Sensing เขาใส่มาให้แล้วใน Yaris Ativ ใส่มาให้แล้วใน Honda City Honda City Hatchback นะครับแต่ว่าตัวนี้ครับเขาจะมีแค่แจ้งเตือนนะครับเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับแจ้งเตือน Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert เท่านั้นแล้วก็มีกล้องรอบคันที่ส่วนตัวผมมองว่ากล้องรอบคันเขาชัดกว่า Yaris Ativ นะครับมีองศาการหมุนพวงมาลัยที่ปรับตาม หลายๆ ครั้งเนี่ยมีประโยชน์นะครับแล้วก็องศาตัวรถการหมุนของพวงมาลัยเนี่ยตรงแล้วก็แม่นยำแม้หน้าจอจะไม่ได้คมชัดมากมายอะไรแต่ก็จะย้ำอีกทีว่าชัดกว่า Yaris Ativ ชัดกว่า Honda City ขวาครับ อาจจะคาดหวังเขาในเรื่องความแรงกระฉับกระเฉงของอัตราเร่งไม่ได้นะครับแต่ช่วงล่างพวงมาลัยเนี่ยคือมั่นใจได้เลยทุกคนดูสิเกาะโค้งเข้าไปเงี้ย เนียนๆเลยนะครับและเป็นรถที่วันนี้เคนขับรถติดๆมาทั้งวันน่ะ โอเคเลยนะนะครับเป็นรถที่เสียงไม่เข้ามารบกวนในห้องโดยสารเยอะนะครับถ้าไม่ใช่มอไซค์แบบขับผ่านด้านข้างนะ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำนะครับรถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมานะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยเวลาเที่ยงร้อนๆนะไอร้อนเข้าจากตัวหลังคาสลูปกระจกด้วยนะครับแต่ว่าแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเอาอยู่แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ขับขี่ใช้งานทั่วไปแบบนี้ทุกคน ดีมากๆคือถ้าคุณผู้หญิงใช้อยากได้รถคันใหญ่ๆนะครับในราคา หกเจ็ด แสนเนี่ย MG ห้า Pro ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะนะถ้าเป็นคนขับรถเรื่อยๆสบายๆอยู่แล้วไม่ได้จะไปแข่งกับใครไม่ได้เป็นสายซิ่งนะครับไม่ได้เดินทางต่างจังหวัดความเร็วสูงบ่อยๆแบบนี้ MG ห้า Pro เนี่ยจะเหมาะมากๆนะครับแล้วก็ต้องย้ำอีกทีนะว่าหลายคนจะคิดว่าเอ้ย MG ห้า Pro ยอดขายไม่ค่อยสู้คนอื่นได้หรือเปล่าก็เป็นเบอร์สามนะรองจาก Yaris Ativ นะครับรองจาก Honda City เท่านั้นเอง เนี่ยดูความมั่นใจในการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนของเขาดิ ใช้ได้เลยเหยียบตรงนี้ครับฟรืบลองฟังเสียงกันหน่อย เหยียบไปกลางๆนะครับ สามพันห้าร้อย รอบ อันนี้เสียงเครื่องอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาอยากให้มันแบบเป็น feel ที่เหยียบแล้วมีเสียงเครื่องเข้ามาหรือเปล่านะเพราะผมรู้สึกว่าเสียงเครื่องมันไม่ได้ดังรบกวนน่ารำคาญมากนะครับถ้าเราไม่ได้เหยียบจมไปก็จะมีเสียงครางหึ่งๆเข้ามานิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมชอบในการ ขับขี่แบบเรื่อยๆ สบายๆ ในรถคันนี้นะครับ ช่วงล่างพวงมาลัยใช้ได้เลย อยากใช้ Cruise Control ในการเดินทางไกลนะครับเขาจะมีก้านอยู่ด้านหลังพวงมาลัย หัดใช้กันก่อนที่จะออกถนนจริงนะครับ เพราะว่าคุณจะมองไม่เห็นพวงมาลัยมันจะบังอยู่ ดันเข้าหาตัวครับ เสร็จปุ๊บ กดที่ด้านข้างปึ๊กเข้าไปจะเป็นการเซตความเร็วนะครับ ตบขึ้นตบลงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มและลดความเร็ว ต้องบอกก่อนนะไม่ Adaptive ซึ่งจุดนี้อาจจะแพ้นะครับฝั่งรถญี่ปุ่นและที่ตอนนี้เขาใส่เข้ามาหมดแล้ว Honda Sensing Toyota Safety Sense นะครับใน Yaris Ativ แล้วก็ Honda City เนี่ยตอนนี้มันใส่มาให้หมดแล้วเลยกลายเป็นว่า MG5 ตอนนี้ในเรื่องของออปชันน่ะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยน้อยกว่ารถญี่ปุ่นนะ ชนะ Honda ในเรื่อง Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert ที่ Honda ยังไม่มีให้นะครับแล้วก็ห้องโดยสารภายในของเขาเนี่ยที่ต้องย้ำว่า หกแสน นะฮะ เจ็ดแสน ไม่เกินเนี่ยได้รถที่ทรงสปอร์ตมากๆ ทรงโคตรซิ่งนะครับถามว่ารถสวยไหมรถสวยจริงๆนะครับได้รถคันใหญ่ท้ายดูคูเป้คูเป้ลาดลาดที่สำคัญเนี่ยในห้องโดยสารคือกว้างมาก มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับจุดหนึ่งที่ Ken ต้องบอกว่าใครตัวสูงก่อนที่จะไปซื้อ MG5 Pro อยากให้ไปลองขับลองนั่งกันคือพวงมาลัยของเขาเนี่ยครับ มันปรับขึ้นลงได้ แต่ดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับพอดึงเข้าดึงออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ยคนขายาวจะนั่งยืดขาไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นการนั่งแบบนี้เห็นเข่าเคนป่ะวางอยู่บนที่วางขานะครับวางอยู่บนที่วางเท้าเนี่ยมันจะชันๆนะครับอาจจะทำให้บางคนเมื่อยเข่าหรือปวดเข่าได้ ซึ่งก็ใช้วิธีในการยืดขาไปด้านหน้าได้เลยนะครับแต่ก็ต้องระวังเนาะพอยืดขาไปด้านหน้าเนี่ยมันก็ไปอยู่ใกล้ๆกับตัวแป้นเบรกอยู่เหมือนกันก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ผมขับพูดมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าการขับขี่เขาในสภาพการจราจรในสภาพการใช้งานทั่วไปนะไม่ได้หวดไม่ได้บี้แบบเมื่อสักครู่ที่ถนนโล่งๆนะครับ เก็บเสียงก็โอเคเสียงเครื่องไม่เข้ามารบกวน อันนี้นะครับกระจกเนี่ยก็จะไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าเสียดายในออปชันที่ให้มาใน MG5 Pro นะครับแต่ก็ราคาเขาอะ หกแสนต้น หกแสนปลายเท่านั้นเองตัวท็อปนะครับราคาถือว่าดีมากๆแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยผมว่าสำหรับผมนะหยาบไปสักนิดนึงนะครับมันค่อนข้างที่จะกระด้างไปสักหน่อย ถ้านุ่มนวลกว่านี้จะดีมากเลยเนี่ยขับแบบนี้มานะครับเมื่อกี้เราทั้งทดสอบอัตราเร่งสุดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ quarter mile นะครับแล้วก็ เหยียบโหดๆมาเมื่อสักครู่แล้วก็เหยียบตรงนี้อีกที สิบโลลิตรนะครับสิบโลลิตรเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เนาะหนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเมตรแบกตัวถังที่ใหญ่มากๆสำหรับแค่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ นะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดด้วยใครที่อยากได้ไฮบริดของ MG นะครับก็จะมี MG วี เอส เนาะหรือว่าแฝดของ MG แซด เอส เนี่ยแต่คันนั้นน่ะเป็นไฮบริดแรงจีนเขาไม่มีไฮบริดที่แบบ efficiency ดีๆเลยนะไม่ว่าจะ MG นะครับไม่ว่าจะ Great Wall Motor เนี่ยมาในไฮบริดแบบแรงแล้วก็ไม่ประหยัดนะครับ Honda เนี่ยแรงได้ประหยัดด้วย Nissan Kicks ก็แรงก็ได้ประหยัดก็ได้นะครับญี่ปุ่น Efficiency อัตราสิ้นเปลืองของไฮบริดดีมาก มารอดูกันว่า เอ็ม จี สาม Hybrid นะครับที่จะเปิดตัวช่วง ครึ่งหลังของปีนี้นะครับทาง MG เนี่ยจะเซตมาอย่างไร ถ้ายังเซตมาแรงแบบ MG VS อีกเนี่ยผมว่างานนี้เหนื่อยเพราะว่าในกลุ่ม เอ็ม จี สาม เนี่ยเขาต้องสู้กับ Honda City นะครับที่ อี เอช อี วี ของเขาคือประหยัดมากๆ และถ้าใครไปดูสุขุมวิท Challenge ที่เราทำไว้กับ Honda City อัตราสิ้นเปลืองของเขาคือดี มากๆนะครับไว้ เอ็ม จี สาม Hybrid ออก แล้วเราเอามาลองดูกันว่าเทียบกับ Honda City แล้วเป็นยังไงนะครับ ส่วน MG5 Pro ตอนนี้นะครับสรุปเลยแล้วกันในราคา หกแสน ต้น หกแสน ปลาย ผมว่าสิ่งที่ได้เมื่อเทียบกับราคาเมื่อเทียบกับความหล่อของเขานะครับ คุ้มค่าในเรื่องของตัวถังรถที่ใหญ่สำหรับคนที่อยากได้รถใหญ่ย้ำว่าอย่างนี้นะครับภายในใหญ่กว้างขวางเทียบเท่ากับรถในกลุ่ม C segment เนี่ย mg5 Pro mg ห้า Pro เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของความกว้างความใหญ่ เครื่องยนต์อาจจะไม่ได้แรงกระฉับกระเฉงนะครับแต่ช่วงล่างพวงมาลัยให้การ handling นะครับให้การควบคุมแล้วก็ ความนุ่มนวลเนี่ยที่ดีมากๆคือช่วงล่างพวงมาลัย สบายก็ได้นะครับขับเร็วๆเปลี่ยนเลนไวๆก็ให้ความมั่นใจที่ดีการเก็บเสียงเสียงถนนอาจจะเข้ามาพอสมควรนะครับแต่เสียงลมด้านบนเนี่ยผมถือว่าโอเคเสียงเครื่องยนต์เองถ้าไม่ได้ย่ำลงไปจนรอบเขาดีแบบนี้ ห้าพัน กว่ารอบเงี้ย ก็ไม่ได้มีเสียงเครื่องยนต์เข้ามากวนจนน่ารำคาญอะไรนะครับอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆคือหน้าจอกลางสิบนิ้วของเขาอ่ะมันเอนเข้าหาตัวผู้ขับขี่ทำให้เวลาที่เรามองแมปนะครับหรือว่ากดใช้งานฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในหน้าจอของเขาปรับพวงมาลัยให้เป็น comfort sport ปรับแอร์อะไรแบบนี้มันใช้งานง่ายหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็นเจ็ดนิ้ว ที เอฟ ที เนี่ยก็สวยที่สุดในคลาสนี้แล้วก็การแสดงผลชัดเจนครับเพียงแต่มันจะมีจุดที่หลายคนอาจจะ concern คือเรื่องอัตราสิ้นเปลืองที่แน่นอนแหละตัวถังเขาใหญ่ขนาดนี้กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า มันจะไม่ประหยัดเท่ารถรุ่นอื่นๆในกลุ่มนี้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะถ้าคุณเอาไปเทียบกับ Mazda สอง ผมว่า Mazda สอง จะประหยัดกว่าเพราะตัวถัง sizing ของเขาเล็กกว่าเยอะนะครับ แต่ก็ย้อนไปอย่าลืมว่านี่คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ที่แบกตัวถังเท่า C segment หรือว่ารถที่ฐานล้อเล็กกว่า Civic ห้าสิบมิลลิเมตร ห้าเซนติเมตรเท่านั้นเอง แอร์เย็นฉ่ำนะครับจุดนี้มั่นใจได้มีซันรูฟให้ด้วยขับเพลินๆเดินทางสบายๆทำได้นะครับมี cruise control มาให้ แต่ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปลองดูว่าถ้าผมขับด้วยความเร็ว เก้าสิบ ร้อยนะครับตามสภาพการจราจรระยะทางสักห้าสิบกิโลเมตรในรถคันนี้อัตราสิ้นเปลืองจะเป็นอย่างไรถ้าอยากรู้ว่าขับในสุขุมวิทอัตราสิ้นเปลืองกินน้ำมันแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับมาดูกันซิว่าสันดาปล้วน จะมีอัตราสิ้นเปลืองเกินระดับสิบกิโลเมตรต่อลิตรได้หรือเปล่าถ้าเจอกับสุขุมวิท Challenge รถติดๆของเราฝากติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ยี่สิบสี่โลแล้วนะครับ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรมาดูซิว่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรเฮ้ยมันยังขึ้นมาได้อีกอ่ะนึกว่าจะนิ่งที่ สิบห้าจุดหก แล้วนะครับมี สิบห้าจุดเก้า แวบๆนี่ความเร็วจะเห็นว่าอยู่ แปดสิบ นะเพราะว่าก็ช้าตามการจราจรคันหน้านะครับเลยอาจจะเป็นผลให้ อัตราสิ้นเปลืองเขาข้าม สิบหก ไปได้ด้วย อ่ะอ่ะเราไหลไปต่อนะก็ตามสภาพการจราจรครับ ไม่เกิน เก้าสิบร้อยนะ สี่สิบสอง โลนะครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง โล เจอไฟแดงเข้าไปลงมา สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะเนี่ยนะครับ ประมาณ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็ตีว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็ได้นะ ตามสภาพการจราจรนะครับ ที่ไม่เกิน เก้าสิบ ร้อยนะ เป็นยังไงบ้าง MG5 Pro มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วอย่าลืมนะ อยากรู้ว่าลุยสุขุมวิทกินน้ำมันแค่ไหนกับรถ B segment เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไปติดตามกันได้นะครับ MG5 Pro สุขุมวิท Challenge ครับ